الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. พี่น้องผู้ที่มารวมละหมาด <coughs> จุมอะห์ ที่หวังในความเมตตาความกรุณาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ให้เราทั้งหลายนั้นได้ยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างแท้จริงเพราะการยำเกรงการตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนั้น จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ทั้งในโลกดุนยานี้และก็ในโลกอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย สภาพสังคมของเรานะครับที่ เสื่อมโทรม สภาพสังคมของเราที่เต็มไปด้วย การฝ่าฝืน หลักการของศาสนา ในขณะเดียวกันผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นนะครับจะต้อง รีบเร่ง แล้วก็พยายามที่จะ ควบคุม ปกป้องตัวเอง ให้พ้นจาก ความชั่วร้ายทั้งหลายให้พ้นจากการฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เรานั้นได้เข้าหา แสวงหาซึ่งความใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าจะในเรื่องของการที่เรานั้นได้รีบเร่ง การปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ เพิ่มพูนในการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ ดิ้นรนต่อสู้ ในการที่เรานั้น ได้ทำให้ตัวของเรานั้นได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการ ทำอามัลอิบาดะห์ด้วยการสร้างคุณงามความดี แต่ในขณะเดียวกัน หากเราไม่ได้พยายาม ในการที่เรานั้นจะรีบเร่งในการทำคุณงามความดี นั่นคือสิ่งที่เราจะต้อง ตรวจสอบว่า มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ เราได้ละเลยในการทำความดีหรือว่าทำให้เรานั้นฝ่าฝืนหลักการศาสนา ซึ่งด้วยเหตุนี้ แนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในการที่จะ เผชิญหน้ากับสิ่งที่เป็นความชั่วร้าย นั่นก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะปลูกฝังบรรดาซอฮาบะห์นะครับให้พวกเขานั้น ได้ขัดเกลาหัวใจ ของพวกเขานั้นให้บริสุทธิ์ให้สะอาด ซึ่งหัวใจของเรานะครับตั้งแต่ถูกสร้างมา และจนกระทั่งเรานั้นได้บรรลุศาสนภาวะ ก่อนหน้านั้นมันอาจจะบริสุทธิ์อยู่ แต่หลังจากที่เรานั้นได้บรรลุศาสนภาวะ เราได้ปฏิบัติตามอารมณ์ ในสิ่งที่ผิดหลักการศาสนา หัวใจของเราก็จะถูก แปดเปื้อนไปด้วย สิ่งที่เป็นความชั่ว จึงทำให้หัวใจนั้นมี ความมืดมองไม่เห็นสัจธรรม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเป็นข้อตักเตือน นะครับเป็นข้อตักเตือน เช่นในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์ อายะห์ที่151กะมาอัรซัลนาฟีกุมรอซูลัมมินกุม ยัตลูอะลัยกุมอายาตินาวะยุซักกีกุม วะยุอัลลิมุกุมุลกิตาบวัลฮิกมะฮ์วะยุอัลลิมุกุมมาลัมตะกูนูตะอ์ละมูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ากะมาอัรซัลนาฟีกุมรอซูลัมมินกุม ดังที่เรานั้นได้ส่งรอซูล ท่านหนึ่ง จากพวกเจ้าเอง จากพวกเจ้าเอง หมายถึงว่าจากกุเรชมักกะห์ เพราะอายะอื่นที่จะมาอธิบายความอายะนี้ก็มีหลายอายะด้วยกันเช่นละกอดมันนัลลอฮุอะลัลมุมินีนอิซบะอะซฟีฮิมรอซูลัมมินอันฟุซิฮิม ในซูเราะห์อัลอิมรอนอายะที่164 ด้วยความเมตตาด้วยความกรุณาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่ง รอซูลท่านหนึ่ง เป็นความเมตตาเป็นความกรุณาแก่พวกเจ้าซึ่ง เขานั้นก็มาจาก กลุ่มชนของพวกเขาเอง ดังนั้นย้อนกลับไปยังซูเราะตุลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่151ยัตลูอะลัยกุมอายาตินารอซูลท่านนี้ก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้อ่าน ให้กับพวกเจ้าซึ่งอายาตินาโองการทั้งหลายของเรา ได้อ่านซึ่งโองการทั้งหลายของเราคืออัลกุรอาน วันนี้อัลกุรอาน เป็นสิ่ง ที่มีความสำคัญ สำหรับพวกเรา ในเรื่องของการขัดเกลาจิตใจในเรื่องของการขัดเกลาหัวใจของเราให้สะอาด มากน้อยแค่ไหน ให้เราตั้งเป็นคำถามเลย การซักฟอกหัวใจด้วยอัลกุรอานนั้นซักฟอกอย่างไรเรามีข้อมูลมีความรู้ ในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน หรือตั้งแต่เราจำความได้อัลกุรอานที่เราเห็นมุศฮัฟตั้งอยู่ในมัสยิดในบ้านเนี่ย เรายังมองไม่ออกยังไม่ได้เรียนยังไม่ได้ศึกษาว่าอัลกุรอานนี่มันจะมีผลอย่างไรในการซักฟอกหัวใจของเรา ยัตลูอะลัยกุมอายาตินาวะยุซักคีกุม และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวถึงบทบาทที่สำคัญ ของอัลกุรอาน เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อ่านโองการทั้งหลายของอัลลอฮฺตะอาลาให้แก่บรรดา กุเรชมักกะฮ์ และก็ได้ใช้อัลกุรอานนั้นว่ายุซักคีกุม ซักฟอกพวกเจ้า คำว่าซักฟอกตรงนี้ท่านอิหม่ามอัสซะอดีอยู่เราะฮิมะฮุลลอฮ์ ก็ได้กล่าวอธิบายว่าวะยุฏอฮิรุกุมก็คือทำความสะอาด ตัฏฮีรุลกุลูบทำความสะอาดหัวใจ ซักฟอก ชะล้างหัวใจให้สะอาดวะยุซักคีกุม ด้วยกับอัลกุรอาน และหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวว่ายุอัลลิมุกุมุลกิตาบะวัลฮิกมะห์ และเขาก็ได้สอนพวกเจ้าด้วย วันนี้กลุ่มชนที่หลงผิดต่างๆอัศฮาบุลบิดะวัดฎอลาละห์ อย่าอ้างโดยเด็ดขาดนะครับว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้สอนอะไร ที่พวกท่านทั้งหลายทำตามอำเภอใจ อุตริในเรื่องศาสนา ตามอำเภอใจตามอารมณ์ อย่าโดยเด็ดขาดนะครับ ที่จะมาอวดอ้าง วันนี้ในโลกดุนยาพวกท่านทั้งหลายอวดอ้างได้แต่ไปในวันกิยามะห์ นั่นคือสภาพที่ตกต่ำอย่างแน่นอน การลงโทษจะประสบกับบรรดาผู้ที่ขัดแย้งกับแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างแน่นอน การลงโทษจะประสบกับบรรดาผู้ที่ ได้อุตริในเรื่องศาสนา เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่ได้ทำหน้าที่ของท่านนบีอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ วะยุอัลลิมุฮุมุลกิตาบะวัลฮิกมะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอย่างชัดเจนว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนแก่พวกเจ้าซึ่งอัลกิตาบคืออัลกุรอาน อัลกุรอานที่ถูกประทานลงมาหน้าที่ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เสมือนกับที่อิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลเราะฮิมะฮุลลอฮุเราะห์มะตันวาซิอะห์ได้กล่าวว่าหน้าที่ของท่านนบีคือการเป็นผู้อธิบายความอัลกุรอาน นี่คือหน้าที่ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นผู้อธิบายความอัลกุรอานให้เกิดความกระจ่าง ดังนั้นหากวันนี้เราไม่ได้อาศัยอัลกุรอานที่ถูกอธิบายความโดยท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะเข้าใจอัลกุรอานอย่างไร แน่นอนครับ เมื่อเข้าใจอัลกุรอานแบบผิดๆก็จะเฉใช้ออกไปจากทางนำแห่งอัลกุรอานอย่างแน่นอน สิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนพวกเจ้าคืออัลกิตาบอัลกุรอานวัลฮิกมะห์ ชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่า เมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวถึง หน้าที่สำคัญของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยการสอนอัลกิตาบวัลฮิกมะห์ อัลฮิกมะห์ตรงนี้ที่มาตามหลังอัลกิตาบคืออัลกุรอานก็คืออัสซุนนะห์อัลมุฏฮะเราะห์ คือซุนนะห์แบบฉบับของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นสิ่งที่จะต้องคู่กัน วะยุซักกีกุมวะยุอัลลิมุกุมุลกิตาบะวัลฮิกมะห์ วะยุอัลลิมุกุมมาลัมตะกูนูตะละมูน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในตอนท้ายอายะห์ เขาคือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังได้สอนพวกเจ้าในสิ่งที่พวกเจ้านั้นมาลัมตะกูนูไม่เคยเป็นผู้ที่ตะละมูนรู้มาก่อน หมายถึงว่าอยู่ในสภาพที่หลงผิด วะอินคานูมินกับลุละฟีฎอลาลิมมุบีน ในอีก 2-3 อายะห์ แม้ว่าพวกเจ้านั้นจะเป็นผู้ที่เคยหลงผิดหลงทางก่อนหน้านี้ก็ตาม ด้วยกับอัลกุรอานนี่แหละ ด้วยกับทางนำแห่งอัลกุรอานนี่แหละ ที่ได้ซักฟอกหัวใจของพวกเจ้าให้สะอาดบริสุทธิ์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำหน้าที่ของท่านในการสั่งสอนพวกเจ้าด้วยอัลกุรอานด้วยสุนนะห์ของท่านและยังสอนในสิ่งที่พวกเจ้านั้นไม่เคยรู้มาก่อน อิหม่ามอัสซะดีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวว่าการซักฟอกที่ปรากฏอยู่ในอายะห์นี้หมายถึงในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่151การซักฟอกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการซักฟอก จากคนหนึ่งที่ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ จากสภาพที่เขาทำชิริกต่ออัลลอฮ์เอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาตั้งภาคีมีหุ้นส่วนกับอัลลอฮ์ในการทำอิบาดะห์ นี่คือความหมายของการทำชิริก ทำไมณวันนี้เราจะต้องเน้นย้ำในเรื่องนี้ เพราะถ้าหากว่ามนุษย์ไปซักฟอกมารยาทให้สะอาดหมายถึงมารยาทมนุษย์กับมนุษย์ซักฟอกมารยาทอื่นๆอย่างดี แต่ ระหว่างเขากับอัลลอฮ์ตะอาลานั้นมันมีมารยาทที่เลวทรามด้วยการทำชิริกต่ออัลลอฮ์มารยาทต่างๆไม่มีคุณค่าไม่มีความหมายเลยแต่อย่างใด ไม่มีคุณค่าเลย ด้วยเหตุนี้ท่านเชครอบียะอิบนุฮาดีอัลมัดคอลีฮะฟิซะฮุลลอฮ์ ท่านจึงกล่าวว่า เรียนวิชาฟิกต่างๆท่องจำอัลกุรอานมากมาย แต่ถ้าหากว่ายังอยู่ในความมืดของการทำชิริกยังอยู่ในความมืดของการทำบิดอะห์ ไม่มีประโยชน์แต่อย่างใด วันนี้หากเราต้องการจะซักฟอกให้สะอาด จะต้องเริ่มต้นให้ถูกต้อง นั่นหมายรวมว่าเราจะต้องเริ่มซักฟอก อะกีดะห์ของเรา มินัชชิรกอิลาเตาฮีด อิหม่ามอัสซะดีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวมินัชชิรกิอิลาเตาฮีด จากการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ไปสู่การให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากการโกหกมินัลกะซิบอิลาซิดกิ จากการพูดโกหก อัลกุรอานจะซักฟอกให้สะอาด ซึ่งจะนำไปสู่การที่เรานั้น จะเป็นผู้ที่มีความสัตย์จริง ไม่ใช่เป็นคนที่ชอบพูดโกหกตลบตะแลงไม่ใช่ ถ้าหากว่ายังอ่านอัลกุรอานยังเรียนอัลกุรอานแต่มีนิสัยตลบตะแลงอัลกุรอานยังไม่ได้ซักฟอกในหัวใจของท่านแต่อย่างใด มิซูอินคุลุกอิลาฮุสนินคุลุก อัลกุรอานนั้นจะซักฟอกมารยาทที่เลวทรามให้นำไปสู่มารยาทที่ดีงาม หากวันนี้เราอ่านอัลกุรอานเราเรียนอัลกุรอานแต่อัลกุรอานไม่ได้ซักฟอกเราให้มีมารยาทที่ดีงาม อัลกุรอานยังไม่ได้ซักฟอกใดๆเลย การอ่านของเรา แนวทางทางนำจากอัลกุรอานไม่ได้ยังประโยชน์แก่หัวใจของเราเลยแม้แต่น้อย เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมาก ต่อมุสลิมในยุคปัจจุบันนี้ เพราะมุสลิมในยุคปัจจุบันนี้นั้น เป็นมุสลิมที่มีความ รวดเร็วมาก ในการทำความชั่ว สะดวกง่ายดายมากในการทำความชั่ว ความชั่วนั้นจะมาทุกทิศทางเลยเป็นฟิตนะห์เป็นบททดสอบ อย่างเช่นหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากท่านกะอับบินอัยยาด รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในบันทึกของอิหม่ามติรมิซี อินนะลิกุลลิอุมมะตินฟิตนะฮ์วะฟิตนะตุอุมมะตีอัลมาลุ ทุกๆประชาชาตินั้นจะมีบททดสอบ จะมีบททดสอบ หมายถึงว่าเป็นบททดสอบที่เด่นชัด เป็นบททดสอบที่ใครก็ตามสามารถผ่านบททดสอบนี้ไปได้ เสมือนกับเขานั้นปลอดภัยแล้วในเรื่องศาสนา แต่ถ้าหากว่าผ่านบททดสอบนี้ไม่ได้ มันก็จะนำมาซึ่งความเสียหายในศาสนาของเขา ในทุกๆประชาชาติจะมีบททดสอบ แต่เป็นบททดสอบที่มันเด่นชัด ไม่ได้หมายความว่ามีแค่บททดสอบเดียวแต่มีหลายบททดสอบแต่มีบททดสอบที่มันเด่นชัด ว่าฟิตนะตุอุมมะตี ฟิตนะห์บททดสอบในประชาชาติในยุคของฉันก็คืออัลมาลุก็คือทรัพย์สินทรัพย์สมบัติ กี่คนกี่มากน้อยที่เสียศาสนา ที่ศาสนาของเขานั้นเสียหายพบกับความหายนะก็อันเนื่องมาจากในเรื่องของทรัพย์สิน ในเรื่องของการลุ่มหลงต่อทรัพย์สินลุ่มหลงต่อดุนยา กี่มากน้อยครับพี่น้อง วันนี้ให้เราได้ทดสอบครับ เพราะหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เตือนเรา หมายถึงเตือนกับคนที่มีความรักในสุนนะห์ของท่าน ถ้าหากรักสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างแท้จริง ทุกคำสอนของท่านนบีเราจะต้องพยายามมาปฏิบัติให้ได้ครับ ไม่ใช่เท่าที่อวดอ้างอย่างเดียว ดังนั้นในยุคของเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งยวด ในการที่เรานั้นจะต้องซักฟอกหัวใจของเราให้สะอาด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนในสิ่งที่พวกเจ้าไม่รู้ วะยุอัลลิมุกุมมาลัมตะกูนูตะอ์ละมูนและเขามูฮัมมัดได้สอนพวกเจ้าในสิ่งที่พวกเจ้าไม่เคยรู้มาก่อนเลย นี่เป็นเนี่ยมาเป็นความยิ่งใหญ่ครับพี่น้องของความโปรดปรานที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้เราได้เรียนรู้ศาสนาของอัลลอฮฺ ชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวว่าอัลอาลิมผู้ที่มีความรู้ในศาสนานั้น เขาจะรู้สภาพของคนที่ญาฮิลสภาพของคนที่โง่เขลาเพราะก่อนหน้านั้นเขาก็เคยเป็นผู้ที่ไม่รู้ แต่ส่วนญาฮิลส่วนผู้ที่ไม่มีความรู้ในศาสนาโง่เขลาในเรื่องศาสนาเนี่ย เขาจะไม่มีวันรู้ถึงสภาพของผู้ที่มีความรู้ในศาสนาเพราะเขานั้นไม่เคยเป็นผู้ที่มีความรู้มาก่อนเลย นี่เป็นคำพูดที่ชัดเจนมาก แต่ณวันนี้ด้วยเนี่ยมาด้วยความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้กับพวกเรา กี่ความรู้ที่เราได้เรียนไปแล้วซึ่งเป็นความรู้ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนขอบคุณต่ออัลลอฮ์ครับพี่น้อง ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ โดยเหตุนี้อิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัล ในมือของท่าน แม้ว่าในช่วงปลายชีวิตของท่าน ก็ไม่เคยละวางจากการเขียนความรู้เลย และมีคำพูดของท่านที่มัชฮูรมาก ทั้งปากกาและน้ำมึกนั้น นะครับมีนันมะฮบะเราะห์อิลัลมักบะเราะห์ จากน้ำมึกที่ท่านได้ใช้เขียนความรู้ นำพาไปสู่หมายถึงว่าไปจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายถึงหลุมฝังศพ ท่านได้เป็นตัวอย่างอย่างงดงามมากในเรื่องของการ แสวงหาความรู้และก็เห็นประโยชน์ของความรู้ เพราะความรู้นั้น เป็นตัวช่วยหลักที่จะให้เรานั้นได้ถูกขัดเกลา ให้บริสุทธิ์ กอดอัฟละฮะมันซักกาฮะวะกอดคอบะมันดัสซาฮะ ซูเราะตุชชัมส์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงสถานะที่ยิ่งใหญ่ ใครได้ขัดเกลาหัวใจของเขาเขาย่อมบรรลุผลประสบความสำเร็จใครที่หมกมุ่นอยู่กับความชั่วหมายถึงว่าไม่ได้ขัดเกลาหัวใจให้สะอาด เขาจะพบกับความหายนะ ในตัฟซีรของอิหม่ามอัลบะวีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้อธิบาย กอดอัฟละฮะมันซักกาฮะ หมายถึงว่ามันซักกานัฟซะฮูใครก็ตามที่เขาซักฟอกตัวของเขา ฟะอัศละฮะฮะ และก็ ปรับปรุงแก้ไขเยียวยาเปลี่ยนแปลงตัวของเขา ฟะฮะมะละฮาอะลาฏออะติลลาฮิอัซซะวะญัลละมันก็จะนำพาไปสู่การตออัตเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ ดังนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกเลย คนหนึ่งที่เขาจะรู้สึกขี้เกียจในการทำอิบาดะห์ ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกเลยไม่ได้เป็นเรื่องที่หาคำตอบไม่ได้เป็นเรื่องที่มีความชัดเจน หากณวันหนึ่งวันใดเวลาหนึ่งเวลาใดเรารู้สึกหนักในการทำอิบาดะห์ นั่นย่อมแสดงให้เห็นว่า หัวใจของเรานั้น มีความสกปรก ไม่ได้ถูกซักฟอกให้สะอาด เพราะอัลลอฮ์ยืนยันก็ได้อัฟละฮะมันซักกาฮะ หมายถึงว่าผู้ที่ขัดเกลาตัวเองนั้นฮะมะละฮะอะลาตออะติลลาฮิอัซซะวะญัลละมันจะนำไปสู่การตออะห์เชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ยังง่ายได้ ดังนั้นเวลาเราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาในเรื่องเตาฟีกเรากำลังขออะไรจากอัลลอฮ์ขอความสำเร็จความสำเร็จมาจากไหนมีสาเหตุอย่างไรตัสฮีลคือความง่ายดายตัสฮีลุซะบีลิลค็อยร ซะบีลิลอิบาดะห์ มันเป็นเรื่องของความสะดวกง่ายดายในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ใครก็ตามที่มีความสะดวกง่ายดายในการทำอิบาดะห์ นั่นให้แสดงเห็นว่าเขาได้รับการเตาฟีกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว เช่นเดียวกัน ใครที่ยังหมกมุ่นอยู่กับความชั่ว สาเหตุของความชั่วนี่แหละ มันไม่ได้ขัดเกลาหัวใจให้สะอาดแน่นอนแต่มันจะทำให้หัวใจนั้นสกปรกและมันจะทำให้หัวใจรู้สึกหนักจนกระทั่งว่าหัวใจนั้นได้สั่งไปยังอวัยวะทั้งหมดของเจ้าของของมัน จึงทำให้เขานั้น حملها على المعصية นำไปสู่การฝ่าฝืนหลักการของศาสนา นำไปสู่การทำความชั่วอย่างง่ายดาย เป็นเรื่องที่ประจักษ์ชัด ทำไมเราอ่านอัลกุรอานรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะอ่าน ทำไมเรารู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะละหมาดซุนนะห์ ทำไมเรารู้สึกว่าไม่อยากจะมามัสยิด ทำไมรู้สึกไม่อยากที่จะบริจาค ทำไมเรารู้สึกหนักตัวเหลือเกินที่จะลุกขึ้นมาละหมาดกิยามุลไลล์ คำตอบก็คือความชั่วของเรามาก ความชั่วมาก ทำอิบาดะห์ก็จะเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าหากว่าความชั่วยิ่งน้อยเท่าไหร่ หัวใจก็ยิ่งบริสุทธิ์มากเท่านั้น เมื่อหัวใจยิ่งบริสุทธิ์มากเท่านั้น ทำความดีก็จะประสบกับความง่ายดาย เป็นเรื่องที่ผู้ศรัทธานั้นใช้สติปัญญาคิดไม่ยากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็ต้องขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงประทานเตาฟีก ฮิดายะห์ และก็ซักฟอกพวกเรา หัวใจของพวกเราให้สะอาดบริสุทธิ์นะครับ أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ويتولى الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.